สวัสดีครับทุกคนครับ ก็มีปัญหากับการทำงานสักเล็กน้อยนะครับ นี่ว่าเราจะต้องตับตับเกลียวเข้าไปในนี้ แต่ว่าเกลียวมันบาง นั้นเกลียวมันก็เลยจะเหลือน้อยนะครับ ก็ไปเจอไอ้ตัวนี้มานะฮะ เรียกว่าตัว รีเวทนัทนะครับ รีเวทนัท รีเวทนัทเนี่ยมันจะต้องใช้กับไอ้คีม คีมย้ำรีเวทนะครับ คีมย้ำน็อตนะ ก็ซื้อมาของนี้ก็ ไม่ถึงสองร้อยนะครับ มีตั้งแต่ เอ็ม สาม จนถึง เอ็ม แปด เอ็ม สิบ นะฮะ ก็ที่ต้องใช้จริงๆก็คือเราต้องการใช้ เอ็ม หก นะครับ สำหรับน็อต เอ่อ เบอร์สิบ นะ นี้ มันจะต้องไปซื้อไอ้ครีมย้ำมานะครับ ก็หลายตังค์อยู่ ก็เลยว่าจะมาทำคลิปให้ดูว่าไม่ต้องมีครีมย้ำเราก็สามารถทำได้ นะครับ โดยการไปหา เหล็กแผ่นมาแล้วก็ไปเจาะรูนะครับ ที่มันสามารถเกลียวที่เราผ่านได้นะครับ ผ่านมาแค่ตรงนี้เองนะครับ ไม่ยากเลยนะฮะ แล้วก็ ทางที่หนึ่งก็คือควรที่จะมีแหวน นะครับ ก็คือไม่ให้มันวิ่งตาม แหวนประกบบนประกบล่าง นะฮะ ปุ๊บ แล้วเราก็ใช้ตัวรีเวทเนี่ยนะครับ ขันเข้าไป ขันเข้าไปให้มันแน่นก่อน ลองดูก่อนนะครับ ขันให้แน่นเลยนะครับ ถ้าแน่นได้ก็ ใช้คีมล็อกมา ไล่ไปนิดหนึ่งก็ได้นะครับ นิดหนึ่งแต่ว่าไม่ถึงกับขนาดต้อง ให้มัน ตามนะครับ แล้วก็อันนี้เราเจาะรูทิ้งไว้แล้วนะครับ ก็เป็นต้องเป็นเจาะรูที่เป็นขนาดตัวเดียวกับขนาดของรีเวทนะครับ ใส่เข้าไป มือหนึ่งนะครับ มือหนึ่งก็จับไปตัวประคองนี้ไว้ นะเอาข้างนี้แล้วกันนะครับ ขนาด แล้วก็ใช้ประแจเบอร์สิบครับ ขันเข้าไป นะครับ เดี๋ยวให้ดูว่ามันจะ ยืดออกยังไงนะครับ ดันเข้าไปให้สนิทนะครับ ถ้าดันไม่สนิทเกลียวเราจะไม่สวยนะครับ ดันไปเรื่อยๆนะครับ ไม่นี้เกลียวมันจะบานออกนะครับ มันจะเป่งออกข้างใน นะครับ มันก็เป็นคือการทำเกลียวใน ตัวหนึ่งนั่นเองนะครับ อ่า ต่อไปพอพอตึงนะครับ พออยู่แล้ว นะปุ๊บ อ่าอันนี้คือแน่นแล้วนะครับ แล้วก็คลายออกได้เลยนี่ อันนี้เกลียวตัว ฝั่งตัวผู้นะครับ ก็ออกมานะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ เอาไปใช้งานต่อนะสำหรับด้ามนี้นะครับ เราเก็บไว้ก่อน นี่ก็ให้มาดูว่าเกลียวมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวแป๊บ นี่นะครับ ฝั่งทางนี้นะครับ ก็จะได้เกลียว ที่สามารถ ใช้งานได้ ใช้งานได้แล้วนะครับ ทีนี้สำหรับเกลียวบางเราก็ไม่ต้องห่วงแล้วนะครับว่า เกลียวที่เราจะใช้งานนี่นะฮะ จะรูดนะครับ ไม่ต้องห่วงแล้ว เหมือนสำหรับงานท่อนะครับ งานแป๊บงาน งานท่อเหลี่ยมที่ต้องทำเกลียวตัวเมียนะครับ อ่ะฝากไว้ว่า ได้รีเวทนัทมานะครับ ไม่จำเป็นต้องมีด้ามรีเวทก็ได้นะครับ ใช้อุปกรณ์ที่ เราหาได้ในช็อปของเราเองนะครับ ก็ไปลองทำดูแล้วกันนะครับ นี่ ถ้า เอ็ม หก นะครับ ก็ไปเจาะมา แค่ให้มันผ่าน นะครับ เอ็ม หก ก็เจาะมาแค่มันผ่านก็พอ นี่ เจาะมาแค่นี้นะ เอ็ม หก ก็เจาะแค่ผ่าน เอ็ม หก นะครับ ถ้า เอ็ม แปด ก็เจาะแค่ผ่าน เอ็ม แปด ก็พอนะฮะ ที่เหลือก็ ใช้งานได้เลย โอเคนะครับ ฝากไว้สำหรับคลิปดีๆครับ สวัสดีครับ